น้องกินตั้งโดนพี่น้องว่าสิตอนแรกนึกว่าสิตำปลาหมึกใส่ ใส่ขนมจีนพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนเป็นกุ้งพี่น้องเริ่มกุ้งพี่น้องกุ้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 ง สวัสดีครับลุงสันพาแซ่บมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้ว ไม่ลุงสันสิพามากิน ตำขนมจีนใส่ปลาหมึกพี่น้อง อืมแซ่บๆนัวกันพี่น้องเนาะ บรรยากาศนอกทุ่งพี่น้องอากาศเย็นดีพี่น้อง ยามมาแรงคือเก่าพี่น้องพาพี่พาน้องมาแซ่บมานัวนำกันพี่น้องผักกระไรพี่น้องนี่ ต้นหอมหมักแตงพี่น้องแล้วก็ไอ้ มะระขี้นกผักกาดขาวพี่น้อง ใบ ใบสตอพี่น้อง ใบสตอ บ่มีไอ้ในสตอกินใบนั้นพี่น้อง แล้วก็อันนี้สตออีสานบ้านเฮาพี่น้องนี่ โอ้ห่วยเลยพี่น้องส สตอบ้านเฮาสตอบ้านผมพี่น้อง แซ่บๆนำกันพี่น้องเด้อ มื้อนี้มานั่งอยู่หุ่มกล้วยเด้พี่น้อง หุ่มกล้วย แต่ว่าลุงสันคิดอยากมากล้วยพี่น้องใจจะขอน้ำผวยพี่น้องคิดอยากมากล้วยแต่ว่าคิดมากล้วยพี่น้อง นี่ คิดว่าพี่น้องนี่ สีเอามากินกับจ้ำพี่น้อง ขอได้เด้อพี่น้องเด้อขอได้ต้นกล้วยหน่วยหน่วยเดียว ถ้าสุดใจลุงสันบาปเด้อขอหน่วยเดียว เอาหน่วยเหี่ยวๆเลยอะ อ่ะ ทุกคนคิดอยากพี่น้อง สู่ลุงสันมาต่อหลายอย่างพี่น้องบอกหลายมันน่าได้กิน ผู้เบิ่งผมว่า เฮ้ยมันได้สิพากูกินเหรอผมสิว่าเล่นพี่น้องเนาะ เอาเลยพี่น้องเนาะแซ่บเลย แซ่บแซ่บ อืมพี่น้อง ลองมึงพี่น้อง มามากล้วยเลือบพี่น้อง ลองมึง อืม แคบหมูก็มีพี่น้อง ผักอะไรไปยังคือไม่ได้มากล้วยไปพี่น้องเนาะคืออยากพี่น้อง อืมพี่น้อง ปลาหมึกพี่น้องปลาหมึก นี่ตัวยังไง อืม แนวสุดตัวพี่น้อง อืมพี่น้อง แซ่บมากเลย บรรยากาศนอกโฮมพี่น้องเอ้ย ร่มเงินเย็นได้พี่น้องเนี่ย แดดบ่แห้ง เพราะมันสองสามมื้อก่อนฝนตกพี่น้อง อากาศก็เลยเย็นพี่น้อง แซ่บน้องกันพี่น้องเด้อ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ของลุงสันพาแซ่บพี่น้อง วันนี้ พามากิน ตำน้ำจีน ใส่ปลาหมึกใหญ่พี่น้อง อืมพี่น้อง ใบมะขามตอพี่น้อง ห่อปลาหมึก มะนาวกรอบพี่น้อง เบิดแล้วพี่น้อง กล้วยเริ่มเบิดแล้ว บรรยากาศอยู่ให้ยุ่นหน้าพี่น้องกับประมาณนี้พี่น้องครับอยู่บ้านเฮาพี่น้องเนาะ ช่วงนี้หลังสงกรานต์ก็คือสิเตรียมไถหดหน้าพี่น้อง เตรียมว่านเขาพี่น้อง สมัยกูเมืองบ้านเฮาเฮ็ดหน้างานนี่พี่น้องว่านเอา บ่ได้ดำคือเก่าแล้ว สมัยลุงสันเฮ็ดหน้าพี่น้อง โอ้ย ดำเอาพี่น้อง โกสิเดียวเนาะ สมัยนี้ลุงสันเศร้าเฮ็ดหน้าพี่น้องมาอยู่ไทยโดน ทำหน้าบ่เป็นพุ่นว่ะโอ้ย เป็นอยู่พี่น้องคือเก่า เข็ดเป็นเบิดพี่น้องเอ้ยปลูกซอยเท่าหน้าเฮาพี่น้อง พี่น้อง ลุงสันลืมพี่น้องกินตั้งโดนพี่น้อง ว่าสิตอนแรกนึกว่าสิตำปลาหมึกใส่ ใส่ขนมจีนพี่น้อง ก็เลยเปลี่ยนเป็นกุ้งพี่น้องลืมกุ้งพี่น้องกุ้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 ง ผักหลายพี่น้อง เราจะเอาอย่างก่อนพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่พี่น้อง แซ่บๆพี่น้องเนาะ ขับน้องพี่น้อง เสียงเขียดเจน่าข้างห้องพี่น้อง <coughs> เขียดเจน่าข้างห้อง บ้านเท่ากับไทยนะหัวหน้าพี่น้องเนาะ ถ้าฝนตกมาแบบนี้ เสร็จแล้วกันพี่น้องเด้อ ลุงสันช่วงนี้ไม่ลงคลิปดูพี่น้อง เพราะว่า ยากนะภารกิจพี่น้องต่างคนต่างมีหน้าที่การงานพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็รถด่วนมาเทื่อหนึ่งเผยสิว่า ลุงสันหาหน้าหาตาไปใช้เผยว่าเด้ อืม บ่แม่นติดโควิดบ่เผยว่าเด้ บ่ได้ติดดอกพี่น้อง มาตั้งแต่ทงให้ทงหน้าสิติดกับผู้ใดพี่น้องโควิดมันลูกคนรวย ลุงสันนี่ลูกคนจนบ่ติดดอกพี่น้อง มีเงินมีทองมาเที่ยวพับมาเที่ยวบาร์พี่น้องติด มาส่งให้ส่งหน้านี่บ่ติดพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ผมมีอะไรพี่น้องเด้อ คือเขา ฝากมักกดไลค์ถูกใจกดแชร์ให้ลุงสันพี่น้องเพื่อว่าเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันพี่น้อง ถ่ายคลิปนี้ครับลุงสันขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ